สวัสดีค่ะ ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่จ้า ถ้าออกมาย่างพี่น้องมื้อนี้ออกย่างสวยกว่าหมู่ ผู้อื่นเพิ่นจะมาได้เข้าบ้านแล้ว มื้อนี้-15แต่หิมะบ่ตกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหิมะตกมาได้2 มื้อแล้ว แต่ว่าความหนาวยังคือเก่ามื้อวานนี่-12มื้อนี้-15พาเมืองพี่น้อง ห้อยเพิ่นย่างออกกำลังกายแต่เช้าแล้วคนอื่นเพิ่น ย่างหนีบ่ได้เด้อพี่น้องมันมื่นมันเป็นน้ำแข็งต้องย่างเทิงหิมะนี่
Meine Brille ist eingefroren.
<laughs> มันก็ใหญ่ <laughs> หนาวแห้งแล้ว
Meine Brille ist eingefroren.
เออแว่นตาบ่เห็นหุงเลยแว่นตาแต่น้ำแข็ง ทั้งพี่น้อง
Das zählt gar
แดดออกเด้เนี่ย
das zählt gar nichts mehr.
นี่เห็นว่าแดด แต่ว่ามันแม่นแดดร้อนตละคือก็สิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ หมู่เพิ่นนั่นย่างเรียบร้อยเบิดแล้วเพื่อนบอกเพื่อนบ้านเพิ่นพากันมาย่างเบิดแล้วเห็นบ่ห้อยย่างเพิ่น มูลเบิด
Ey,
อีสานฝรั่งออกมารุ่นหมู่พี่น้องเอ้ยมันหนาวหนาว มันหนาวแห้ง บ่ทันกล้าออกมาเย็ดวิฟินอัวปะปะ จักโมง
Es war 10 Uhr.
เออสิ10 โมงเช้า แต่เช้าออกมาบ่ได้พี่น้องออกมาเช้าหลายปวดกระดูก ปวดคอเนาะพี่น้องเนาะ
Dann haben wir es ungefähr minus 10.
เออ โอ้ย หนาวหายหนาวขาด ต้องเอาออกมาข้างนอกน้ำตัวพี่น้องออกมาย่างเพราะว่าอยู่ในบ้านมันฮ้อนฮ้อนแล้วบัดนี้ มันคอแห้ง คอแห้งจมูกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ
Das
ก็ต้องออกมาย่าง
vielleicht ein bisschen Nebel aus.
เออ เมืองหุ่นเทิงเขาก็มีแต่น้ำแข็งกันเต็มอยู่ เต็มเลยจ้า โอ้ยแสงแดด แดดออกพี่น้องแดดออกเมื่อวานมันมีแดด เมื่อวานมืดเบิดมือมื้อวานเนี่ย มื้อนี้แดดออกแต่ว่าหนาว มึงอยู่ในบ้าน-12ออกมานอกบ้าน-15พี่น้องจ้า เทปประทั่ว แนววัด โอ้ยคนมาย่าง หลาย
Jetzt wieder da. Da ist
อันนี้มันเป็นน้ำแข็งแล้ว
kommt die Sonne hin, taut aus.
ชนไอซ์ อีสานฝรั่งออกมาย่างยามมื้อเช้าแต่เช้าคือเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องจ้าต้องย่างสวยๆต้องออกนอกบ้านสวยๆ ออกแต่เช้าบ่ได้ อยู่เมืองหนาวเนาะพี่น้องก็จ้าสว่าสิไปหยังล่ะมันบ่มีอัน มองไปมันก็มีแต่หิมะเนาะพี่น้องเนาะ มีตั้งแต่หิมะ คันบ้านเฮาก็ยังว่าคันหน้าร้อนนี่บ่อึดดอก มองไปเที่ยวพี่น้อง
Da ist noch ganz leicht Eis.
คันหน้าร้อนนี่ โอ้ยงามโพดดอกไม้ สวนดอกไม้สวนนี่หยังบ่อึด แต่ว่าหน้านี่มันก็บ่มีหมองเมืองแล้วก็เมืองแต่หิมะนี่ล่ะพี่น้อง มันก็มีแต่หิมะให้กันเมือง เพิ่งแต่ว่าเมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ บ่คือบ้านเฮาเด้ นี่ นอกจากข้างนอกมีแต่หิมะแล้วออกไปไสกะ ขาวเปิดเต็มเบิดแล้ว บ้านนี้กันอยู่แต่ในบ้านตอนแล้วคันอยากฮ้อนเนาะในบ้านก็สิมีหยังล่ะบัดนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกินข้าวซั่นตัวบัดเนี่ย เฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อบัดนี้คนเฮ็ดคนอยู่ผู้เดียว เฮ็ดมื้อหนึ่งกิน3มื้อพุ่นบัด <laughs> กิน3เที่ยพุ่นแหมพี่น้อง แม่นบ่ล่ะบัดนี้ ก็บ่อยากถ่ายให้มึงเพราะว่านี่กินข้าวกะ เป็นคนกินข้าวบ่เป็นตาแซ่บพี่น้อง กินข้าวน้อยๆ คันกินข้าวเหนียวก็กินทีละสั่งสองไข่หน่วยไก่นี่ ไอ้ ไข่ไก่น่ะซ้ำหน่วยไข่น่ะ
Das sieht doch schön aus, oder? Im Wasser. Sieht doch schön aus, oder?
กินก็กินสองคนบัดนี้กินข้าวพ่อใหญ่ก็กินแนวหนึ่งอีก กินก็กินบ่พร้อมกันพี่น้องก็บ่อยากทายเนาะ มันคนบ่หลายกันคนหลายๆก็เป็นตา เฮ็ดกับข้าวเลย กินสู้กันไข่แน่อันนั้นมันต้องแม่นหน้าร้อนพี่น้องเฮ็ดกับข้าวสู้กันกิน ข่อยสิย่างลงไปจั่งใดบัดนี้พี่น้องจ๋า ข่อยสมาย้านข่อยมึนคักแท้ ย้านเจ้าของมึนพี่น้อง
Was ist, Mami?
ฮะ
Was ist?
Hab Angst langsam kann nicht ซ่าๆนะพี่น้อง ย่านมืนเป็นน้ำแข็งใบตองก็เป็นน้ำแข็งนี่พี่น้อง ขันมืนนะ มันว่าเป็นมันลงคอย โบวินตุลาวเพิ่นโอเพิ่น
Nein. Nein, gucken.
ให้คุกเกินใส่มา
Mir sieht jetzt nicht, sieht doch schön aus.
เดี๋ยว ไปไว้บ่ได้ดอกหนาวอากาศหนาว ต้องค่อยๆไป
Na.
เทิงหมองพุ่นน่ะ หมองพุ่นมันบ่มีน้ำแล้วมันเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้องจ๋าหมองน้ำไหลลงมาพุ่น หมองที่ว่าน้ำตกที่เป็นร่องนะ เป็นน้ำแข็งเบิด น้ำบ่ไหล กลายเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ใบไม้เขามันใบไม้หรอกเป็นหิมะ บ่มีใบไม้ ป่าในเขา บ้านนี้ถ้าเพิ่นออกมาเดินเพิ่นสิย่างนำป่าเด้อพี่น้องป่าชุมชนนี่ เพิ่นสิออกมาย่างป่าชุมชนเด้อพี่น้องบ่คือบ้านเฮาเด้ อันบ้านเฮาก็ไปย่างสวนสาธารณะอันล่ะอันนี้มันเป็นป่า เพิ่นก็สิให้คนย่างคนก็สิย่างเต็มอยู่ห้อยคนย่างในเปียงมุนอุ้ยปุ้ยอยู่พี่น้อง เพิ่นมาย่างก่อนเนาะ ห้อยน้ำแข็งเพิ่นย่างเหยียบน้ำแข็งไป พ่อใหญ่เราว่าเราสิมาสับน้ำแข็งให้หมู่เจ้าเมืองอยู่ในสาว่าซั่นว่ามื้อนั้น มันหนาวซื่อหิมะบ่ทันลงเราว่า บัดนี้มันหนาวแล้วถึงหิมะลง มันสิหนาปานใดว่าซั่นเราว่าแต่ว่าเราสิเฮ็ดได้บ่ได้ดอก เพราะว่ามันขาวเบิดเลย เราสิเฮ็ดได้บ่บุ บ่เอาถุงมือมาใส่ โอ้ย คนย่างเนาะมันเป็นน้ำแข็งพี่น้องต้อง ย่างระวัง
Weißt du, was die Löcher sind?
ฮะ
Weißt du, was die Löcher sind?
Von Eis oder?
Nee. Und da oben.
โอ้
Am Baum ist Schnee, der Tau tropft runter,
อืม อืม
gibt's die Löcher.
โอ้มันโดนลงมาเนาะหิมะมันลง